กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของลุงใหญ่มาพบมาพ้อกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงใหญ่อีกแล้วพี่น้องเนาะอ่าก็ขอขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจคือเก่าพี่น้องเนาะที่ให้เกียรติติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะก็เป็นบุญเป็นคุณต่อลุงใหญ่เนาะอ่าวันนี้ลุงใหญ่ก็เดินทางเข้ามาอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยังบ่ฮู้หมู่บ้านหยังเนาะก็สิได้ไปทักทายสบายดีทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็สิเข้าสู่สัมภาษณ์เรื่องราวข่าวคราวเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันพี่น้องเนาะอ่าไปเลยพี่น้องเพื่อว่าสิไปสอบถามน้องเพิ่นเนาะเป็นจั่งใดอาชีพทำมาหากินจั่งใดพี่น้องเอ้ย เราก็ได้แล่นเข้ามาผ่านก็แวะเข้ามาทักทายน้องเพิ่นก็สิขอสัมภาษณ์น้องเพิ่นไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะไปเบิ่งพร้อมๆกัน
โอเคมาฮอดมาถึง
เจ้า
อ่าสาว
อ่ะกลับ
สบายดี
ขายเลขเนาะ
สบายดี
สบายดี
โดย
โดยสำบายดี
โดยเอาขายเลขมื้อนี้เนาะ
โดย
โดย
เลขลาวออกมื้อนี้
มาอุดหนุนเพิ่น
เจ้า
นี่
มาเสี่ยงดวงเบิ่ง
แม่นพี่น้องเอ้ย
เสี่ยงดวงหรือเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะ
อ่าเราก็แล่นมาตามเส้นทางเนาะ
เอาก็ถือโอกาส
เจ้า
ก็เห็นทางน้องเพิ่นก็ขายเลขอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเราก็เข้ามาเสี่ยงดวงก่อนขี่รถก็เมื่อยเลยแล่นทั้ง
โดย
นี่
วันบัดนี้เนาะอ่ะขออนุญาตมาดคำถามชื่อเสียงน้องเพิ่นเด้อ
ถามชื่อเนาะ เจ้า
ทางทีมงานเรา
ชื่อหยังเด้ขออนุญาตถามชื่อหน่อยกว่า
ชื่อต้อย
ชื่อต้อย
อยู่ใต้
โดย
อ่าต้อยสาวต้อย
ต้อย อายุเท่าไหร่เด้เนาะ
อายุ 26ปี
อายุ
สิบหกปี
สหกปี
โดย
โอ้มีครอบมีครัวหรือบ่
ยังโสด
ยังโสดเนาะ
โอ้
โดย
โอ้บ่ว่าติ
โสด สาวโสดยังไง
ยังหาบ่ได้
เนาะ งามๆปานนี้โสดพี่น้องเอ้ย
เจ้า
อืมครอบครัวมีกันจักคนเด้เนาะ
อืม ขออนุญาตถามครอบครัวก่อน
มีอ้ายมีเอื้อยแล้วก็มีพ่อแม่
อ๋อ
เอา
ผู้ให้สร้างครอบครัวแล้วบ่
แต่ว่าพ่อแท้ฮะ เสียแล้ว มีแต่พ่อน้า
โอ้อยู่กับพ่อหน้าทางเอื้อยอ้ายมีครอบครัวหรือบ่
มีเบิดแล้วเหลือแต่เรา
อ๋ออันนี้เจ้าคือลูกหลาบ่
โดย
อืมลูกหลามูลคอด
บ่ได้เรียนบ่เรียนจบแล้วบ่
บ่เรียนฮอดแต่ป.4 แล้วก็ออก
อืมพออันใดเขียนออก
โดย
เดี๋ยว
แต่ว่าอ่าเจ้าบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังบ่หรือว่าขายแต่เลขใช่บ่
เราบ่ได้เฮ็ดหยัง
ขายเลข
โดยขายแต่เลข
โอ้
อาชีพเฮ็ดหยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
อาชีพ
มีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนายามไร่
โอ้เฮ็ดนาคือกันเนาะเจ้า
โดย
อ่า
ได้หลายอยู่บ่ข้าวนาไร่นา
หือ
แต่ละปีได้หลายอยู่บ่
ก็บ่หลายได้ร้อยปลาย
โอ้คุ้มกินอยู่เนาะ
โอ้ บ่ธรรมดา
โดยกับฟรีกุ้มบ่กุ้ม
โอ
แล้วก็ขายหลายเนาะ
้
บ่บ่ได้ขายแต่ครอบครัวใหญ่
โอ
โอ้ครอบครัว
้
มีแบบ
ใหญ่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ยังยังเลย
โอ
อยู่ในนา
อื
้
เตยนะ
โดยโดยโดย
ม
อันนี้เราย้ายออกมาอยู่อยู่พี่
อ๋อเฮือนกกเฮือนข้าวอยู่พุ่นบ่
โดย
เดี๋ยวได้ย้ายออกมาอยู่นี้
แม่น
โอ้
จ้า อืมออกมาอยู่แคมป์ทางเนาะ
ออกมาอยู่พี่ได้ประมาณสามปีสามปีปลายก็มาย้าย
อ๋อออกมาย้ายมาพี่แล้วพ่อแม่เอื้อยอ้ายออกมาอยู่พี่เบิดบ่
โดย
อยู่พุ่นน่ะมีแต่ครอบครัวของพ่อใหญ่แม่ใหญ่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็ละสาว
อ๋อ
ละสาวละบ่าวที่แบบว่าเฮือนกับเฮือนคนละหลังแต่ว่าอยู่อยู่ในหม้องเดียวกันนั่นแหละ
จ้าก็น้องนี่เรียนจบมาแล้วก็มันยังบ่ได้บ่ได้ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไสบ่
เออแต่ก่อนเราไปเราไปแล้วเราเป็นรอยเราเราเป็นรอยอยู่ไทยแล้วเรากลับมาแล้วก็บ่ได้ไปเล้ย
โอ
ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่
เคยไปอยู่ไทย
โดย
ได้เป็นร้อย
แม่นแล้วก็บ่ได้ไปบ่ได้ไปเลยก็อยู่บ้านเลย
เออ อ๋อแบบว่าเป็นแล้วก็กลับมาบ้านเรามาเป็นผัวอยู่บ้านเราสิบ่
โดย
หรือว่าหายหายขาดหรือว่าปัจจุบัน
อ๋อ
ก็แบบก็ไปได้มาได้
โอ้อาจจะ
ก็เฮ็ดหยัง
ยืนที่ประจำบ่เมื่อยบ่ซั่นน่ะ
เนี่ยเราออกกำลังกายแล้วนี่นะ
เราบ่เคยเมื่อยเราเมื่อยเราก็นั่ง
อื
โอ้
ม
เราหาก็ออกมา
ว่าจั่งใดได้ขายดีอยู่บ่มื้อนี้
หาก็ได้ขายให้ซุมเจ้า
โอ้พอดี
ถือว่า
หาก็ออกมานั่งขาย
แห้งมานให้เนาะโอ้หักออกมา
อ่า
โดย
คือ
หากครบเอ่อแต่ละมื้อบางเทื่อขายก็ได้ขายละได้จักล้านนี่ได้หลายอยู่บ่พอล้านบ่
อืมบ่ฮอดนะเราหาก็ขายได้สามหวดนี่ได้
โอ
อ๋อ
้
แต่ก่อนเลาะขาย
หากเริ่มขาย
โดย
เลาะขายในบ้าน
ถือว่ามานี่ก็มาแบ่งโชคให้กันเนาะเฮาก็โชคดีเฮาได้ชื่อเป็นคนแรก
โดย
แม่น
เจ้า
เราก็ขายเฮาเป็นคนแรก
อืมก็ได้ถือโอกาสถ่ายรู้จักชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเลยเนาะ
เออก็แบ่งโชคให้กันพี่น้องเอ้ย โดยมาแล้วเฮาก็ได้ได้ขออนุญาตถ่ายทำเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ก็น้องบ่ได้คิดอยากไปหาเงินหาคำอยู่ไทยอยู่หยังบ่หรือว่าไปต่างประเทศ
อยากไปแต่ก็ย้านเฮ็ดเวียกบ่ได้
อ๋อย้านแบบ
แบบสุขภาพเราบ่คือเก่าเดะ
โอ
แต่ก่อนเราเค้ยแบบแข็งแรงปานใดแต่ว่าเราเคยเป็นแล้วเราย้านไปเฮ็ดเวียกบ่ได้
อ๋อ
ก็เลยบ่กล้าไป
เจ้าไปกินหยังคือว่ายังเป็นซั่น
บ่รู้มัน
หรือว่ากินหยังผิดบ่หรือว่าจั่งใด
เราก็บ่รู้กันอยู่ๆมันก็เป็นแบบว่า
เป็นกะทันหันขึ้นมาเลย
เราก็ปกติ ปกติแล้วมันตื่นเช้ามานี่มันปวดแขนปวดขามันก็เป็นมาเลย
อ๋
โอ
มันก็ค่อยๆ
้
อบัดนี้ไปกวดเพิ่นว่าเป็นหยังมาเป็นว่า
เป็น ไปกวดอยู่ไทย เขาว่าเส้นประสาทอักเสบ
โอ้เป็นเส้นประสาท
เส้นประสาทอักเสบ
เป็นเปียเป็นรอย
โอ้
มาบ้านเราก็มาปัวอั่นหมอลาวนำเนาะ แล้วก็เราก็ไปปักเข็ม
หมอเป่าหมอหยังเนาะ
โดย มาทำอิฐเราน่ะเราเหลืองนำใดเราเป็นเหลืองๆแล้วบัดนี้เราไปปัวหมอลาวก็เซาเซาเป็นเหลืองเลย
เออ จ้า
โอ้
เราเหลืองคือขมิ้น
คือ
แล้วเราก็ปัว
คือว่าอันปัจจุบันนี้น้องก็บ่ได้มีอาชีพหยังแบบอาชีพเสริมบ่บ่ได้เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเฮ็ดเพราะว่าเราเฮ็ดบ่ได้นะ
เราขายไปเลย
อ๋อ
เรา
ว่าเจ้าเฮ็ดหนักๆบ่ได้เนาะ
บ่กล้าไป โดยบ่กล้าไปเฮ็ด
เพื่อนแคมทางไว้นี่ช่วงสิขายแบบว่าเป็นร้านแบบอาหารบ่เปิดขายกับข้าวกับหยังแบบเป็นเฝอเป็น
มันก็ได้อยู่แต่บ่มีเงินลงทุน
โอ
อ๋อ ก็คือว่าถ้าเฮามาเฮ็ดร้านอยู่นี่ก็มันก็วิวงามเลยเนาะคนมาเนี่ยก็สิแวะกินเนี่ยมันอยู่นอกมันหยังเนี่ย
เจ้า อันนี้ห้านขายหยังฉันนี่ขายเลขอยู่บ่ได้วะ
แต่ก่อนเราขายอั่นขายเครื่องธรรมดาเด้อขายข้าวโพดขายนั่นขายนี่ขายทุกอย่างมี
ขายหน่อไม้
โอ
หยังขายก็ขาย
้แบบรับขายรับมาขายบ่เป็นหน่อไม้เป็นเครื่องป่าเครื่องหยังเนี่ยเนาะ
โดย โดย แบบ แม่นถ้าถ้ามีคนหามาให้ขายก็ขาย
โอ
แบบมีพี่อ้ายมีหยังแต่ก่อนเราหามาขายแล้วนั่งขายให้
้ แสดงว่า
กับเราก็ขายเครื่องนำ
แสดงว่าน้องก็มาค้าขายอยู่นี่เนาะ
โดย
หากขาดแต่ทุนอย่างเดียว
แม่น
โอ้หาซะเนาะหาอัน FC ผู้ใหญ่เพิ่นมาลงทุนให้พี่น้อง ไปอยากลงทุนให้น้องเนาะติดต่อมาพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอาตรงนั้นเลยว่าไง
อ่า เออเอาตรงๆเลยแหละเนาะ
เจ้า
กลายเพิ่นคุยกันเองเนาะ
โอ
เออก็คือ้ว่าทางเฮาก็ก็มาถ่ายทำน้องเนาะขออนุญาตพี่น้องเอ้ยมันมีเสียงรถเนาะเนาะเฮือนนอกเพิ่นก็ติดอยู่
แคม
อยู่ทางแม่
ทางดำ
โดยทางใหญ่ว่าซั่นเนาะ
โดย
โดยก็
รถเที่ยวตลอด
มีเสียงรถรบกวนแน่เป็นบางช่วงเนาะ
เจ้า
โดยขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยบางก็บ่ได้ยินทางทีมงานเฮาก็บ่มีไมค์จักคน เออ ยังบ่พร้อมเพรียงทางเฮากันเนาะอ่า
แม่น
โดย
ขออนุญาตบัตรคำก็คือว่าทางน้องเพิ่นนี่เฮาก็มาถ่ายทำมานี่กันเนาะก็เพื่อว่าเฮายังจุดประสงค์ของเฮาก็คือว่ามาถ่ายทำนี่แหละเนาะก็คือว่าให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นหรือว่า FC เฮาอยากโอ้อยากลมกับน้องเพิ่นเนาะ
โดย
ดมได้บ่
ได้
โอ
เอ้เด้เนาะก็เพิ่น
้ เนาะเพิ่นก็โสดเด้
ลมเอออ่าแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ถ่ายแบบเปิดใจเด้เนาะ
โดย
เจ้า
น้องนี่ก็ก็เรื่องของน้องเองเนาะถ้าว่าเพิ่นอยากพูดอยากคู่อยาก
อืม โดย อืม
โอ้ลมกับน้องเพิ่นว่าซั่นซะ
โดย
แม่น
ก็ให้ติดต่อมาทางช่องเฮาเนาะ
โดย
เจ้า
หรือว่า
โดย
เฮาเอาเฟซเอาหยังให้แล้วก็ให้เพิ่นคุยกันโดยตรงเลย
โดย
โดย
ก็เรื่องความฮักความหยังเฮาก็บ่เกี่ยว เพราะว่าเฮาก็สิบ่รับผิดชอบในส่วนนี้
โดย เจ้า
เนาะถ้าว่าโอ้ลมกันไปแล้วเนาะถ้าว่าน้องเพิ่นว่าลงเอยกันแบบฮักมักกันแล้วก็แล้วแต่คนสอง
อืม
อืมเจ้า
คนเรื่องความฮักทางเฮาก็สิบ่รับผิดชอบและบ่รับประกันหยังให้เ
โดย
โดย
พราะว่าเฮามาถ่ายทำน้องเพิ่นเฉยๆเนาะ
เจ้า
เพราะว่ากับชีวิตของน้องเพิ่นเฮาก็ได้ชวนถามไปแล้วเนาะ
เจ้า
แต่ว่าอาชีพเพิ่นก็คือว่าบ่มีอาชีพส่วนตัวเลยเนาะ
โดย
ก็คือน้องก็
มีแต่ขายเลขนี่แหละ
อ่าขายเลขนี่ก็พอได้ใช้
โดย พอได้ใช้อยู่
อืม
โอ
โดย
แต่มันบ่หลาย
้
มันบ่หลายเนาะ
อันว่าหลังจากมื้อมื้อใดเลขบ่ออกเลยเจ้าสิขายเลขเจ้าสิขายหยังเลขเวียดบ่
โดย ก็บางบางคนก็เขาขายเลขแบบบางคนก็มาซื้อในเรือน
โอ
บางคน้เขาก็บ่ซื้อแต่ก่อนเราขายน่ะเราเลาะขายน่ะ บางคนเขาโทรมาซื้อในโทรศัพท์เลย
โอ้
เรารับแต่เดี๋ยวนี้เราบ่รับ มันบ่สะดวก
เป็นหยัง
มันบ่สะดวกไปแบบบ่มีรถบ่มีหยังไปเด้เราก็
โอ้
อ่าในรถรางก็บ่มี
บ่ไป แม่
โทรซื้อบัดเงินบ่จ่ายเนาะ
โอ
นะคำว่า
้
ส่งมาเอานะ
โอ้ส่งบ่ได้บ่
แม่มันส่งแล้วแบบ มันต้องไปเก็บเงินคันเราบ่ไปเก็บเงินคือเราบ่มีทุนแล้วเราบ่มีเงินส่งแม่เด้
บ่มีทุนเลยบัดนี้
โอ
มันสิลุบเอาเลยเนาะ
เราต้องส่งตลอดโดย
โดยโดย
เฮาบ่ได้ตั้งอันนั้นไว้เนาะเปิดแบบตั้งแอปไว้โอน
อืม
แอปไว้กับมันคนบ้านนอกเรามันสิมีบ่
เงินหั้นนะ วันนอกเฮามันบ่มีเนาะมันบ่มีคู่คน
แอป
มันบ่มีบัญชีนี่เนาะ
บ่มี
แม่น
อ๋อมีเรามี
มีแต่เฮาแล่นไปเก็บเอา
บ่ผู้เขาสิชื่อบ่มีบัญชีเจ้าเด้อบ่มีบัญชีที่ว่าเงินโอนน่ะเนาะ
เออคิดว่า
ส่วนหลายมันนอกเราบ่อยากมีปานใดเลยบัญชีมีก็เป็นบางท่าน
ไม่ใส่ ไม่ใส่
อันพวกที่ว่าสิมาสั่งซื้อนำเจ้าอะนะ
ถ้าบัญชีโอน เวลาซื้อเจ้าแล้วเจ้าเอาอัน QR code ให้
QR code เฮาบ่
เออ
มีคือ
แม่น
QR code
กันแหละในโทรศัพท์เรา
เออ แต่ว่าแต่พวกสิซื้อนำเจ้านั่น
แต่เราต้องเฮ็ดนะ โอ้
พวกสิซื้อนำเจ้าน่ะบางทีเพิ่นก็บ่มี
บ่มีเพิ่น
โดย
เออ
บ่ได้ตั้งหั้นเด้
บางคนบ่ส่วนน้อยอะบ่มี
เออเจ้าก็
โดยแม่น
เอ้ยส่วนหลายบ่มีแต่น้อยอะมีอยู่
ต้อง เออ เจ้าก็ต้องได้แล่นไปเก็บเอาเอง
แม่น
เนาะวันนี้แหละการไปเก็บนี่ก็มันบ่สะดวกสบายเนาะ
โดย
ก็คือว่าบ่มีทุนสู้แหละเนาะ
โดย
อ๋อเออเออคือว่ามื้อนี้ก็ได้ผ่านข่าวมาพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้
โดย
ช่วงแม่นช่วง
อุดหนุน
ทางชื่อช่วยเพิ่นเนาะ
เที่ยงๆเฮามาก็เนาะลุงใหญ่บ่รู้ว่าเพิ่นกินข้าวกับหยังเด้มื้อนี้
เจ้าเจ้า
ยังบ่ทันได้กิน
โน้เนาะท่านได้กินข้าวเด้อ
เอ้า ทันได้กินข้าวยัง
เลยเที่ยงแล้วเนาะ
แม่น
โอ้ลมอีกจักเล็กจักหน่อยเนาะ
เอ้า
แม่นก็เราบ่อยากรบกวนทางเพิ่น
เจ้าหน้าเจ้าหน้าที่แล้วทาง
ก็
เก้านาทีแล้ว
เราก็ได้
อ๋อ
เก้านาทีเนาะ
ไว้ชื่อเลขช่วยเพิ่นแล้วบ่นี่
ซื้อเลยแหล้วพอจะซื้อเลข
แม่น
เจ้าสิเอาเลขหยังจ้ะ
จังว่าอยู่นี่ให้อันเนาะ
คือ1,000 กีบนี่ก็ได้
เบิ่งมัน
ได้สี่ร้อยล้าน
สี่ร้อยล้านบ่
โอ้
โดย
โอ
เลขหก
อ้า
้
โตว
วบาทนี่พี่น้องเอ้ย
แต่งเมียอะไรแล้วสี่ร้อยล้านไง
เนาะ
แม่น
สบายเลย
ได้ฮอดสิบคน
โอ้
อ่าเราว่า
อ๋อ
อ่ะ
บ่ได้เอาสิคนมื้อน่ะ
อ่าแม่
1,000กีบได้400ล้านเนาะ
บัตร
โดย
เจ้า
อันนี้ก็คือคือแบบว่าเฮาเลขตัวนี้เฮาเลขรัฐบาลเฮาเนาะ
ถ้ามันถูกเด้
โดย
โอ้ถือบ่ถือเฮาก็ซอยรัฐบาลเฮาเนาะ
โดย
แม่น
แม่นพี่น้องเอ้ยถือบ่ถือเฮาก็แบบว่าสนับสนุนซอยกัน
ซอย
โดย
เนาะ
แนวละแนวละ
ผู้ใดผู้น้อยๆพี่น้องเอ้ยทั้ง
บ่สนับสนุนช่วยอันน้องเพิ่นนี่แหละน้องสาวเพิ่นนะเออ
นั่นแหละ เนาะเอาก็คือว่าเลขก็มัน
เรื่องอัน เรื่องเลขนี่
ถือกฎหมายอยู่แล้ว
เออถือกฎหมายอยู่ห่างบ่อยากแนะนำให้ดิดปานใดมันการพนันเนาะ
เออก็บ่แนะนำให้ดินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะเฮาเข้ามาก็เพื่อหยังเพราะว่า
เจ้า
ให้รุ่นสี่ร้อยล้าน
น้องเพิ่นก็นั่งขายเลขอยู่นี่เนาะ
โดยชื่อช่วยเพิ่นเนาะ
เฮาก็เล่นผ่านมาเฮาก็สัมภาษณ์น้องไปเฮาก็สิช่วยเพิ่นเนาะ
โดย
โดยสนับสนุนน้อง
แม่น
โดยสนับสนุนน้องเพิ่
เพิ่นนะ
แล้วอ่าทางเฟซทาง
น
LINE ของเพิ่นนี่ก็เล่นอยู่แล้วเนาะ
เล่นอยู่
เล่นบ่
LINE ก็เล่นเฟซก็เล่น
เล่นเฟซแล้วก็
LINE เล่น
เล่น
แอป TikTok เล่นอยู่ แต่มันบ่ค่อยมีคนมาได้ค่ะ
เล่นแต่เฟซแม่นบ่
โอ้ยเดี๋ยวก็มีซั่นน่ะ
โดย
เดี๋ยวก็มีชื่อไหมเจ้าสิเอาเลขหยังอะ
ทาง ทางเฮาก็ยังบ่ฮู้คือกันเด้อ เพราะว่าเฮา
ว่าจบคลิปจบคลิปก็จังชื่อบ่หรือว่าจังใด
โดย เพราะว่าเฮา
ซุ่ม
โอ้
ก็บ่เคย
ซุ่มมั่วก็ได้
เนาะซุมมั่วลองเบิ่งเพื่อฟุกไว้เด้
ซื้อเลขจักเทื่อ เพื่อดวงดีบ่
เพื่อดวงดีซุมมั่ว
อ่าอ่ะเอามาลองเบิ่งอยู่ซะ
1,000 กีบก็ได้
เอา เอาเอาเอา1,000กีบบ่
บ่แล้ว
บ่แล้ว
เอาสิบสองพันโลด
กี่ว่า กี่ว่า 1,000 กีบเราสิ
สิบสองพันฮะ
โดย
ซื้อนะ
สิบสองพันว่ะ
สิบสองพัน
อ๋อ
สี่ร้อยล้าน
400ล้านบ่
โดยสี่ร้อยละ
สี่ร้อยล้าน
อืม
อันสมมุติว่าถึกสี่ร้อยล้านนี่อย่าลืมแบ่งกันนะเนาะ
อื
มานำกันเด้
บ่เมื่อ
เออแม่นอยู่แล้ว
แม่นแม่นแม่นศิริราช
อืม
คนคนละล้านกันยังใครเนี่ยเอ้า
ยุค ศิริราชยุคข่อย
โอ้
ค่าน้ำมันเจ้า
ถึก400ล้านเฮามาจัดงานอยู่นี่เด้อเฮา
เลย
จัดงานแต่งบ่จัดงานหยังเจ้าว่าน่ะ
บ่ งานฉลองเฮาซื้อถูกเว้ย
โอ้ว่าจัดงานแต่ง
นะพี่น้องเนาะเฮาเข้ามามื้อนี้ก็เข้ามาพ่อน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮาก็อุดหนุนน้องเพิ่นก่อนเนาะ
เจ้า เจ้า
นี่
หากแต่ว่าจักแนวใดเนาะเบิ่ง
ขอบใจเด้อ
มันมีเลขหยังแหน่ใหญ่เบิ่งอยู่
มาลุ้นกัน บ่ฮู้คือกัน
เบิ่งหาเบิ่งหา
เออเฮาสิบอก
ก็
เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้แหน่เลขมีเลขหยังแหน่
แบบว่าตัวท้ายมันน่ะบ่
เอาเอาตัวท้ายมันน่ะ
เอาเอาแต่ตัวท้ายเนาะ
แมวแล้วก็เลขนาคแมวป่าเลขนาคน้ำ
โอ้หลาย
เสือ แมวบ้าน มีหมูแล้วก็มีแมงมุม
เนาะคำถือแบบนั้นก็ได้อยู่บ่
มีกระปู
บ่ได้นะมันต้องถูกเบิดหกตัว
มีนาคมี
หลายตัวชัดอยู่เด้เนาะสมว่ารวมหมู่เนาะรวมหมู่
ลิน มีเล็กลินนำแต่มันบ่มีของเฮานี่มันบ่มีอันสุ่มน้ำน้ำสัตว์ซะบ่น้ำสัตว์ค่ะบ่มี
โอ้ โอ้รุ่นนี้หมูมีชุมน้ำชัดเนาะ
แม่
อ่ะพี่น้องเนาะ
โอ้
อันน้ำสัตว์ค่ะบ่มี
โอเคสิบสองนาทีอ่ะที่ว่า
เอออ่ะโอเคเนาะเฮาก็สิพอสมควรเลยพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่ซั่นเนาะ
เจ้า โดย โดยพักผ่อนมากินข้าวเที่ยงเลยเนาะ
ทางเฮาบัด เออทางเฮาบัดเลนมาบัดเรียบร้อยแล้ว
เจ้า
นะก็มารบกวนน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะ
มาขอบใจเนาะที่ไปให้ทางเฮาถ่ายทำเนาะลุงไง
โดย โดยขาดบ่ได้ก็คือขอบมกขอบใจน้องเพิ่นนี่แหละเนาะที่
เจ้า
โดย
ให้ทางทีมงานเราถ่ายทำแล้วก็ขอบมกขอบใจทาง FC ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ถ้าว่าอยากติดต่อ หรือว่าอยากโอ้ลมกับน้องเพิ่นก็ทางเฮาก็ยินดีเนาะ
โดย
อ่าสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสำบายด
สบายด
สีบายดี
ี
โดย
สวัสดี
สบายดีมันยังโทร